กลับมาดูบรรยากาศแล้วก็ขั้นตอนการเลือกสวในระดับจังหวัดทั่วประเทศกันบ้างนะคะช่วงนี้พาลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชเพราะว่าผู้สมัครสวที่ผ่านการคัดเลือกในระดับอำเภอมีประมาณแปดร้อยกว่าคนด้วยกันตอนนี้เข้าไปในพื้นที่คูหาแล้วนะคะเพราะว่าเลยเวลาเก้าโมงเช้าแล้วขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างไรแล้วก็บรรยากาศคึกคักมากแค่ไหนนะคะตามกันต่อกับคุณสนธยาแก้วขำค่ะรายงานสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะคุณสนธยาเชิญค่ะ
ครับคุณอนุชาคุณปวีนาครับสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชจากผู้สมัครสวในระดับอำเภอซึ่งมากที่สุดในภาคใต้จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คนได้ผ่านการเลือกเข้าสู่ระดับจังหวัดมากถึง แปดร้อยหนึ่ง คนซึ่งบรรยากาศการเตรียมความพร้อมเลือกสวในระดับจังหวัดในช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความคึกคักผู้สมัครสวเดินทางเข้าสู่กระบวนการรายงานตัวและเพื่อเข้าสู่กระบวนการเลือกสวในระดับจังหวัดกันตั้งแต่ช่วงเช้าครับ ผู้สมัครวุฒิสมาชิกหรือสวที่ผ่านการเลือกระดับอำเภอเข้าสู่ระดับการเลือกสวระดับจังหวัดของจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางเข้ารายงานตัวกับกรรมการประจำสถานที่เลือกหรือกปรจังหวัดนครศรีธรรมราชที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชกันตั้งแต่ช่วงเช้าโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักอย่างมากเนื่องจากในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้ผ่านการเลือกจากระดับอำเภอเข้าสู่การเลือกระดับจังหวัดมากถึงแปดร้อยหนึ่งคนจากผู้สมัครในระดับอำเภอซึ่งก่อนหน้านี้มีจำนวนเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย คนซึ่งมากที่สุดในภาคใต้โดยหลายคนก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างทั้งอดีตข้าราชการทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองรวมถึงกลุ่มอาชีพต่างๆซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ส่วนการเตรียมพร้อมของคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เลือกใช้สถานที่ภายในหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชที่สามารถรองรับผู้สมัครที่ผ่านการเข้าสู่ระดับจังหวัดได้ทั้ง แปดร้อยหนึ่ง คนรวมถึงกรรมการประจำสถานที่เลือกและกรรมการด้านอำนวยการซึ่งทั้งหมดทั้งผู้สมัครสวและเจ้าหน้าที่รวมกันนับพันคน โดยเจ้าหน้าที่ได้แบ่งพื้นที่การเลือกสวออกเป็นสัดส่วนตามกลุ่มอาชีพจำนวน ยี่สิบ โซนเพื่อให้กลุ่มอาชีพได้เลือกกันเองในรอบแรกท่ามกลางการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนหลังพบว่าข้อมูลความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองที่สนับสนุนผู้สมัครบางกลุ่มเพื่อล็อกผลการเลือกตั้ง ขณะนี้ผู้สมัครสวที่ผ่านการเลือกเข้าสู่ระดับจังหวัดได้เข้าสู่กระบวนการเลือกในระดับจังหวัดภายในหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชกันแล้วซึ่งบรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักเป็นอย่างมากเนื่องจากมีผู้สมัครสวของในส่วนที่เข้าสู่การคัดเลือกในระดับจังหวัดเป็นจำนวนมากครับคุณอนุชาคุณปวีนาครับ